กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้อง กับบ่าวต่าย บรรยากาศยามเช้า ป๊าดโธ่ หลานชายเฮ็ดหยังอันนี้ โอ้ ดึงขึ้น เออ เยี่ยม หลานชายกินข้าวแล้วแหละ ไปโรงเรียนแล้วบาดนี้ โธ่ ไผเฮ็ดให้กินทอดไข่ฮะ ฮะ เออ เดี๋ยวเฮ็ดทอดกินเอง ดีแล้วไข้ฮะ ว่าดีแล้วเป็นไข้ฮะ บอกป้าลุงดู
ดีแล้ว
เออ กินยาก็ได้เด้พี่น้องเอ้ย กินยาก็บ่ได้ยากเนาะ คือหลุดโลด ใช้แข้วหาเบิ่งดูฮะ โอ้ ป่ง แข้วป่งแหละ อ๋อ แข้วกำลังเริ่มป่ง <laughs> แข้วออกพี่น้องเอ้ย เอานุ่งเครื่องไปโรงเรียน ไป
ยายซดน้ำก่อน ยังบ่เปื่อย
เออ กินยาซดน้ำอีก โอ้ มื้อนี้หลานชายอยู่เฮือนคนเดียวทุกคนเลย <laughs> อยู่เฮือนคนเดียวมื้อนี้ กินแล้วแล้วนุ่งเครื่องเด้อ ไปโรงเรียน เอาไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย หลังจากฝนตกฮำเนาะ เมื่อวานนี้กับมื้อนี้ทุกคน เฮาก็สิลงไปเลาะเบิ่งอยู่นาอยู่หยังก่อนเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย พอดีว่าสิไปเลาะเบิ่งหมากตาลเลย พอดีสิไปเลาะเบิ่งหมากตาลเลยเนาะ หมากตาลอยู่นาเฮาพุ้นแหละ ว่ามันพอดีแล้วหรือบ่ มันพอดีกินแล้วบ่เนาะ ว่าช่วงก่อนเฮาก็เก็บไปแล้ว แต่ก็ยังบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ก็ยังมีตัวอ่อนขึ้นมาเรื่อยๆ มื้อนี้ก็สิได้เก็บไปอีก คันว่ามันได้ ก่อนสิไปหาปูหาปลาพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้ไปหาปลาอีกคือเก่าหั่นละทุกคนเอ้ย หามาพอได้กิน พอได้ใช้เนาะ เฮาหามากะตัวใดมันอันนั้นขายได้เฮาก็ไปขายทุกคน ตัวใดมันขายได้เฮาก็เอาไปขาย ตัวใดมันอันนั้น ตัวใดมันพอกินเฮาก็เอาไปกิน จั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันทุกคน หมากตาลเฮามันสิพอดีเก็บแล้วบ่เนาะ บรรยากาศก็พอดี แดดแจ่มๆ ทุกคนเลย จั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง <laughs> ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อ โอ้ งัวเขาเจ้าก็ย่างโลดๆ ลายๆ นำทางแบบนี้แหละยามเช้าพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนาเฮากะ ทางลูกรังกะ งัวควายย่างหลุดๆ ลายๆ ไปซี้แหละพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงเนาะ ยามมื้อแลงก็มาเข้าคอก ยามมื้อเช้าก็ไปหากินแบบนี้ละ โอ้ ข้าวพ่อน้องเดือนนี่ก็เริ่มออกหมากแล้วเด้อทุกคนเอ้ย เห็นแต่รถเจ้าของเพิ่น บ่เห็นผู้เจ้าของ เห็นแต่รถ นี่ ว้าว โอ้ รถเพิ่นแก่ฟืนมาสิเผาถ่านตั๊ว โอ้ ได้ยินเสียงซีดๆ อยู่ สงสัยตีนรถรั่วเด้อ นี่หนองก็มีปลาได้ทุกคน หนองพ่อน้องเดือน สำหรับสวนครัวสวนหยังอะนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ไหว บ่ไหว บ่ไหวเนาะ โอ้ น้ำหลายเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำห้วยหลาย น้ำห้วยหลาย สงสัยอัน โอ้ เด้อ มีปลาอีกเด้ทุกคนเลย ในห้วยนาเฮานี่ สวนน่ะก็ยังเหลือแต่ผักบุ้งอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งก็ตายนำก็มีแหละ เพราะว่าปลูกผักอันนั้นมันกะ มันบ่ขึ้นเนาะทุกคน มันขึ้นไปเล็กๆ น้อยๆ แล้วมันก็เบิด นี่ผักบุ้งกะ ฝนตกใส่มัน มันกะสิอันนั้นขึ้นมาใหม่พี่น้อง นี่ ตัวนี้สิเป็นผักหอมน้อย ผักหอมน้อยนี่ มันแห้ง มันเหี่ยวแล้ว บัดนี้กะสิสั่นเอาในมันใส่นี่เลยพี่น้อง ตะไคร้ หัวสิงไค ตัวนั้นก็แม่น ผักขา งามขนาด อ้อยเฮาก็มีพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่ผักบุ้งนั่นแหละ สวนก็มันจะขาดน้ำช่วงหนึ่ง เฮาก็เลยบ่ได้ปลูกใส่เนาะ บ่ได้ปลูกเลยพี่น้องเอ้ย กองต้นอันนี้ นกมากินดีดีเด้พี่น้อง นกเอี้ยงมากินดีดีเด้ ต้นอันนี้หมากอันนี้ เอาไปเบิ่งหมากตาลกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งหมากตาลนำกัน โอ้ น้องหมาก็มานำสองโต โอ้ หมากตาล พอได้อีกบ่เนาะ พอได้พอมีบ่เนาะ หมากตาลเนาะ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าต้นนี่แปลกว่ะทุกคน เป็นฮวงแต่บ่เป็นหมาก แปลกเลย ต้นใหญ่เลยพี่น้อง บ่แม่นต้นน้อย ฮวงมันหลายหลาย เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง ฮวงมันเต็มเลยพุ้น ฮวงมันหลายแฮงพี่น้อง แต่มันบ่เป็นหมาก หมากมันบ่นั่นเนาะ หมากมันบ่ติดทุกคนเลย โอ้ ฮวงมันหล่นกอง โอ้ เต็ม มีแต่ฮวง แต่บ่เป็นหมาก ต้นก็ต้นใหญ่ส่ำกัน แต่ว่าต้นตาลตัวนี้นี่ ต้นตาลตัวนี้นี่ เขาเจ้ามาเฉาะเอาใบมันหั้นเด้ทุกคน ไปเฮ็ดไม้พลอย เขามาเฉาะเอาก้านมันไปเฮ็ดก้านพลอยเนาะ เฮาก็น่าสิมีส่วนนำตัวนั้นอีกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกกนี่ เพราะว่าอันนั้นประมาณเนาะ มันได้มื้ออื่น มื้อฮือนี่เฮาจะมาเก็บเนาะ งวดก่อนมันจะแก่โพดพู้นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ พอดีแล้วทุกคน พอดีแล้ว เด้ หมากอันนี้ เด้ มีอยู่ทุกคน พอดีเก็บแล้วเนี่ย ถ้าโดนกว่านี้นี่คือสิแก่เลยล่ะ นี่ข้างนี้ก็มีอยู่ทุกคน นี่ดิ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาหน้าแล้งก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย งัวควายโปร่งโป่งเป้งเนาะ <laughs> แต่งัวแต่ควายนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝนตกลงมาดินชุ่มชื่น นกหนูปูปีกก็ฮ้องแซวซ่าอยู่ บรรยากาศยามเช้าลมพัดเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย อากาศนี่ถือว่าคักเนาะ ว่าซี่ซะพี่น้อง ลมพัดเย็นๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้า ผู้งัวกะหลายหลาย ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา หากินหญ้ากินยูแหละทุกคน บ้านนอกบ้านนาเฮา จักสิเฮ็ดจั่งใดดอกพี่น้องเอ้ย อยู่แบบผสมผสานคือว่าแหละ บ่ได้วุ่นวายคืออยู่ในเมืองเนาะ งัวก็หากินหญ้า แต่งัวเฮามันก็ไปอีกบ่อนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็งัวอีกบ่อนหนึ่ง เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งอันนี้พี่น้อง อันต่อขุมพี่น้องเอ้ย ต่อขุมต่อหลุมนั่นแหละ มันสิฮังใหญ่ขนาดใดแล้วเนาะ เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าช่วงก่อนๆนะเขาเจ้าเฮ็ดใช่มัน ไปเฮ็ดใช่มันแหละ มันก่อฮังขึ้นมาใหม่ หมากขวดก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย นาเฮานี่มีหลายหมากไม้เด้อพี่น้อง หมากตาล หมากขวด หมากหว้า โอ้ ต่อหลุมพี่น้องเอ้ย ยังบินปืนปั่นปืนปั่นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง รอให้มันสิใหญ่ซะก่อนจึงเอามัน นั่น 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 พี่น้อง บินอยู่นั่นเลย เฮ้ย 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 บินอยู่หั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละพี่น้อง ขุมมันอยู่หั่นนะ แม่มัน โอ้โห ขวยมันใหญ่เติบเลยเด้อพี่น้อง แต่แม่มันบ่ทันหลายปานใดวะ แม่มันบ่ทันหลายปานใดเนาะ ขุมมันกำลังเริ่มใหญ่พี่น้อง ขวยมันนี่ สังเกตจากขวยมันนี่ ขวยส่ำนี้ก็ว่ายังบ่ทันใหญ่ปานใดนะ พุงมันทางในอะ แม่มันนี่ โอ้ ใหญ่คักเลยพี่น้อง มีแต่แม่ส่ำนิ้วก้อยพู้น นี่แม่มันกำลังเริ่มออกมา เฮ้ย เฮ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ้ย หลบก่อน หลบก่อนทุกคน โอ้ ไปก่อนพี่น้อง ของอันตรายเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ จักหน่อยพู้นแหละ ฝนตกอีกรอบหน้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งสิมาเอาเนาะ ให้มันฮังใหญ่ๆซะก่อน ตอนนี้มันกำลังฟัดมุ้งฟัดหยัง มันกำลังสิขวัดขวยขวัดหยังพี่น้องเอ้ย ถ้ายามฝนนี่มันสิขยายไวเนาะ แต่ว่าเป็นยามแล้งนี่มันขยายช้า ขยายช้าย้อนหยัง ขยายช้าย้อนว่ามันเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง มันดินแข็งอยู่ในหัวโพนเนาะ หมากตาลต้นนี่ก็สิมีอยู่บ่เนาะ หรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันทุกคน โอ้ย น้องหมาก็มานำ ไล่หยอกกันแซวๆ อยู่ นี่ทุกคน หมากตาล ดีๆๆ ทุกคน โอ้ย ถือว่าได้เรื่องแล้วแหละแซงนี่พี่น้อง เบิ่งนำกัน นี่เด้ หมากมันครับพี่น้องเอ้ย โอ้ มีหลายแซงอยู่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สองสามแซงอยู่นี่ เอา เบิ่งนำกันอีก อยู่ฝั่งน่ะมีบ่ ฝั่งนี้ก็มีพี่น้อง พอได้ พอเก็บแล้วส่ำนี้เนาะ มื้ออื่นสิมาเก็บพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ พี่ต้นนี้ก็บักหลาย ต้นนี้ก็บักหลายพี่น้อง เด้ นี่ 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 โอ้ หมากมันหลายอยู่เด้อทุกคน เด้ หย่อนตัวสุดตัวช่วยอีก นี่ ต้นนี้ โอ้ หมากมัน นี่ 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 ทุกคน หมากมัน ป๊าดโธ่ หลายอยู่พี่น้อง มื้อหน้าก็สิมาเก็บเนาะ เอาละเนาะพี่น้อง สำหรับอันนั้นก็เฮาก็พาลงไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนาพี่น้องเอ้ย หลังจากฝนตกริน ฝนตกแล้วเนาะ มื้อวานนี้ กลางคืนวานนี้กับมื้อซืนนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าละเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน สบายดีพี่น้อง หมากตาลเฮาก็ประมาณมื้ออื่นเช้าสิได้ไปเก็บพี่น้องเอ้ย คันบ่มื้ออื่นก็ประมาณตอนแลงเนาะ